สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ อยากบอกว่าคิดถึงคิดถึงนะคะ เย็นวันนี้นะคะ อ้ำก็แวะตลาดนะคะ ก่อนเข้ามาที่บ้านนะคะ ก็อยากจะทาน วันนี้นะ ช่วงนี้อ้ำจะทานพวกผักนะคะ เช่นแกงส้มหรือว่าผักลวกหรือว่าน้ำพริกนะคะ วันนี้นะคะ อ้ำก็อยากทานนะคะ อ้ำแวะตลาดเนาะ วันนี้อ้ำได้ทานนะคะ นี่ค่ะ มื้อเย็นของอ้ำนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ สิบห้าบาทนะคะ สิบห้าบาท น่าทานไหมคะ แล้วก็นะคะที่ได้มานะคะ อ้ำก็ ทานกับผักลวกนะคะ ผักลวกนี้ผักลวกนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าอ้ำทานแบบเผลอเลอนะคะ ก็ของของทอดนะคะ เยอะเกินไปนะคะ ทำให้อ้ำนะคะ ต้อง ไขมันเกินนะคะ เดี๋ยวจะต้องตรวจเลือดใหม่นะคะ ก็เลยช่วงนี้ก็จะหาแต่อาหารที่ ทานแบบง่ายๆนิดนึงนะคะ ก็มีปลาด้วยนะ ถึงจะเป็นปลาทอดก็ยังดีนะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ ปลาทอดเนี่ย ปลาทอดสองตัว อันนี้อ้ำแกะแกะเนื้อออกมานะ แล้วอ้ำก็จะไม่ทานข้าว ข้าวนะคะ อ้ำก็จะทานแต่ผักนะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอ้ำมาชิม น้ำพริกกัน ก็ซื้อแบบว่าผักมาทานง่ายๆนะคะ อันนี้ข้าวโพดอ่อนนะคะ อ้ำอยากทานน้ำพริกนะคะ อืม อร่อย ถ้วยนี้สิบห้าบาทนะคะ อร่อยค่ะ อืม นี่ค่ะ กระเจี๊ยบนะ อร่อยค่ะ ส่วนอันนี้ปลานะคะ สองตัว สองตัวหกสิบบาทนะคะ อ้ำก็ แกะแกะเนื้อออกมาแล้วนะ อ้ำก็ล้างมือแล้วนะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ และทุกท่านนะคะทานอะไรคะสำหรับเย็นวันนี้นะคะ ก็ขอให้ ทานอย่างมีความสุขนะคะก็ขอให้ อร่อยนะคะในทุกๆมื้อนะคะ ก็ ส่วนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็อยากจะมาบอกว่า อ้ำต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะก็จะทานพวกแบบผักนะคะ เพราะว่าไขมันอ้ำเกินนะคะตอนนี้เดี๋ยวอ้ำต้องตรวจตรวจเลือดใหม่นะคะก็ จะพยายามควบคุมนะคะไม่ทานอะไรที่ ไขมันเกินไปนะคะ ก็ก่อนจบคลิปสั้นๆนะคะ เราก็จะมาทานนะคะอันนี้อ้ำชอบนะคะ มะเขือ มะเขือเปราะ อืม อร่อยค่ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ มื้อเย็นของอ้ำนะคะก็จะ น้ำพริกผักนะคะ แล้วก็ปลานะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก่อน จากกันก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ ส่วนอ้ำเองก็อยากจะบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะส่วนคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ